พระแท้พระเก๊ดูได้ภายในห้าวิจริงๆสำหรับพระถ้าไร้การบล็อกจริงหรือบล็อกก๊อปปี้ เหมือนเวลาเราดูหุ่นขี้ผึ้งอะ เราดูอะไรอะว่านี่หุ่นขี้ผึ้งหรือคน คุณเคยมานั่งดูตำหนิไหมจมูกโด่งเท่ากันไหม คุณก็ดูธรรมชาติ ปิดตาพ่อแก้ว งาอันนี้เอาไว้ดู งาเก่างาใหม่ได้ เล่นพระเก่าสบายใจ เจ๊ทำไม่ได้ อืม ทีเด็ดวันนี้
นี่ได้มาใหม่กันนะเมื่อสามวันยังอยู่นี่ยังไม่ได้ขายเลย
นี่คืออะไรครับ ถ้าเราดูบล็อกจริงกับบล็อก ไม่จริงได้อะ ไอการแต่งเก่าแต่งอะไรมามันไม่มีผลแล้ว เนี่ย เอาแบบแพงๆมาให้เลย
สวยและสมบูรณ์
เอาแบบแพงๆมาให้เลย แบบแพงๆเลยอ่ะ อืม พอแก้ว อันนี้เขาเรียกจักรนารายณ์
คิดนิยมสุดเลยนะเนี่ย
อืม เอาแบบแพงไปเลย ขอบคุณครับ เอฟ ซี จากภูเก็ตด้วย
โอ้สภาพไม่ได้ใช้เลย โอ้ปู่ยิ้มโดนัทปู่บุญบางปืนพ่อแก้ว
อืม
เฮ้ยอันนี้สวยจริงนะครับ
ถ้าผมจะจัดอะไรให้เมื่อคุณดูเป็นแล้วอ่ะ ผมก็กล้าจะเอาพระ แบบนี้มาให้คุณถ้าคุณดูไม่เป็นเอามาคุณจะงงไหม
ส่องส่องส่องรับเลย
เมื่อเวลา เพื่อนๆดูเป็นแล้วเนี่ย มีความสุขไหมครับเวลาจ่ายตังค์เช่าพระ กล้าเช่าไหมครับเช่าด้วยความรู้ที่เรามีเนี่ย เห็นไหม ต้องพึ่งใบทรงใบเซอร์อะไรไหม เช่าที่เราดูเป็นเนี่ยมีความสุขไหมครับ มันมีความสุขมากอ่ะเช่าเช่าที่เราดูเป็นนะครับ เราจะเล่นพระ สนุกเล่นพระมีความสุข จริงๆอันนี้คือเรื่องจริง นะ อ่ะ อันนี้มีอันนึงให้ดู อันนี้น่าสนใจ อ่าอันนี้น่าสนใจ จักรนารายณ์ หนึ่งในเก้าเครื่องราง
อันนี้คือที่
ของประเทศไทย
สุดยอดที่สุดของหลวงพ่อใช่ไหมนิยมเลย
แพงที่สุดก็คือลายเนี่ยครับลายจักรนารายณ์
อันนี้โคตรสมบูรณ์เลยส่งประกวดติดแน่นอน
นะลายจักรนารายณ์นะครับ อ่ะ
สนใจสั่งกล้อง พันเอ็กซ์ คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะ